สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่พนักงานเดินสายสื่อสารอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมพาดยอดของต้นมะปรางต้นนี้ ตอนนั้นเราก็ไม่นึกว่าจะเกิดปัญหานะครับ เพราะว่ามันยังมีช่วงห่างอยู่ แต่ว่า ไม่นานไม่กี่ปียอดของต้นมะปรางมันก็ไปยันกับสายของอินเทอร์เน็ต เวลาลมพัดยอดมะปรางก็แกว่งไปมา มันดึงเอาสายอินเทอร์เน็ตให้แกว่งตามไปด้วย ถ้าผมไม่แก้ไขไม่นานสายเส้นนี้ก็คงจะชำรุดขาดเสียหาย วันนี้ผมจะแก้ไขปรับปรุงโดยการนำเอาสายสื่อสารลงดินครับ
ก่อนหน้านี้ผมได้เอาสายไฟและสายโทรศัพท์ลงดินไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสายโทรศัพท์นั้นเราไม่ได้ใช้งานอีกแล้วนะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีโทรศัพท์แบบใช้สาย จึงเหลือท่อว่างๆอยู่นะครับ ผมจะดึงเอาสายโทรศัพท์ที่ไม่ได้ใช้แล้วออก แล้วก็เอาสายไฟเบอร์ออปติกใส่เข้าไปแทน ท่อที่ผมฝังเป็นท่อ HDPE คาดส้ม ขนาด 20 มิลลิเมตร มีความหนา 1.8 มิลลิเมตร ราคาเมตรละ 13 บาท ผมซื้อมาจากห้างฮาร์ดแวร์เฮาส์สาขาระยองครับ มีขายเป็นท่อนนะท่อนละ 6 เมตร แต่ว่าผมซื้อเป็นขด เพราะว่าผมไม่ต้องการให้มีรอยต่อใดๆ ส่วนของสายที่อยู่ใต้ดินนั้นผมเดินท่อแบบที่มีการเลี้ยวโค้งน้อยที่สุด หลีกเลี่ยงจุดที่มีการหักศอก หรือว่าจุดที่มีการ เลี้ยวไปเลี้ยวมา หากจำเป็นต้องเลี้ยวโค้ง ผมจะให้รัศมีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เพื่อให้เวลาเราดึงสายมันดึงได้ง่ายนะครับสำหรับสาย drop wire หรือว่าสายแขวนที่อยู่นอกบ้านนั้น ผมไม่ได้กังวลเท่าไหร่ครับ มันมีฉนวนหนาและมีแกนโลหะที่ใช้ดึงที่ป้องกันเราหักงอมัน แต่ว่าสายอ่อนเส้นเล็กออกมาจากกล่องที่ต่ออยู่ที่บ้านเรา อันนี้มันไม่มีอะไรปกป้องเลยนะครับ ถ้าเผลอดึงหรือเผลอทำงอ มันก็จะหักแตกแล้วก็จะขาดใน สัญญาณก็จะเดินต่อไม่ได้ การต่อนั้นยุ่งยากเพราะว่าต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ส่วนนี้แหละครับที่ผมกังวลมากๆ ผมถอดสายออกจากกล่องอย่างระมัดระวัง แล้วก็ปิดหัวด้วยจุกแคปเพื่อป้องกันเราไปสัมผัสโดนกับส่วนที่มันเป็น หน้าสัมผัสนำสัญญาณ ผมเอาถุงพลาสติกมาครอบอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะไป เกาะกับสาย drop wire ที่ผมฉีกออกเหลือแต่ส่วนที่เป็นสายดึงที่เป็นสายโลหะนะครับ บางชนิดก็เป็นสายสลิง ซึ่งเป็นสายที่เราใช้สำหรับดึง ผมพาดบันไดที่อกไก่หลังคาขึ้นไปปลด drop wire clamp ก่อนหน้านี้ที่จุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดสำหรับ ดึงไฟมาจากเสาที่เป็นมิเตอร์นะครับ มาเข้าบ้าน แต่ตอนนี้ผมเอาสายลงดินไปหมดแล้ว ก็เหลือเฉพาะ rack กับลูกถ้วย แล้วก็ทางพนักงานเดินสายอินเทอร์เน็ตเขาก็เอา drop wire clamp มาล็อกเอาไว้ที่นี่นะครับ เมื่อผมไล่ปลด drop wire clamp ที่เสาทุกต้นแล้ว ผมเอาสายไฟเบอร์ออปติก ย้อนกลับไปอยู่หน้าบ้าน เพื่อไปผูกติดกับสายโทรศัพท์ โดยที่ขั้นตอนการต่อนั้นเราจะไม่ให้สายไฟเบอร์ออปติกต้องกระทบกระเทือน ต้องรับแรงแต่อย่างใดนะครับ ผูกเฉพาะสายที่เป็นสายดึง ก็คือสายที่เป็นเหล็กนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นสลิง งานนี้ต้องใช้2คน อีกคนหนึ่งต้องคอยป้อนสายส่วนที่อยู่นอกบ้าน และอีกคนหนึ่งต้องดึงสายส่วนที่อยู่ในบ้าน โดยที่สายโทรศัพท์ที่เราดึงเข้ามาเนี่ย มันจะลากเอาสายไฟเบอร์ออปติกเข้ามาด้วย เมื่อสายไฟเบอร์ออปติกสอดเข้ามาจนถึงในบ้าน ผมก็ตัดสายส่วนที่เป็นสายโทรศัพท์ แล้วก็เอาปลายสายไฟเบอร์ออปติกสอดเข้าไปทางรูของกำแพงบ้าน จากนั้นก็เก็บสายลงกล่อง เมื่อผมต่อเสร็จแล้วก็ทดลองเช็ค speed ของอินเทอร์เน็ตทันทีครับ
ผลจากการทดสอบอินเทอร์เน็ตนั้นสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ค่าเฉลี่ย 594.5 อัปโหลดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 284 ถือว่าการนำสายลงดินครั้งนี้ไม่มีส่วนไหนที่ได้รับการเสียหายนะครับ สายไฟเบอร์ออปติกนั้นไม่มีการแตกหรือขาดในหรือหัก
ทำให้ผมรู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งครับ งานที่เหลือก็เก็บรายละเอียด เก็บสายที่มันรกที่มันไม่เรียบร้อย
ตอนแรกก็กังวลกลัวว่าช่วงที่ดึงสายนั้นอาจจะทำให้สายไฟเบอร์ออปติกขาด หรือว่าหักอยู่ภายใน แต่ว่าเวลาต่อสายทดลองใช้งาน ปรากฏว่าความเร็วปกติทุกอย่างปกตินะครับ ยกเว้นอย่างเดียวว่าตอนนี้ที่จั่วหลังคาบ้านผม ไม่มีสายสื่อสารเกะกะให้รกหูรกตาอีกแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ และเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคม 2565 ผมขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความก้าวหน้า มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เงินทองไหลมาเทมานะครับ ร่ำรวยมั่งคั่ง และก็ขอให้มีความสุขตลอดปีนี้และปีต่อๆไป สวัสดีปีใหม่ครับ
ช่องทางอื่นๆที่สามารถติดตาม SomchaiDIY ได้ อย่าลืมติดตามสมชายDIY ให้ครบทุกช่องทางนะครับ